สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะและเด็กๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะครูจะมีเทคนิคนะคะดีๆมาฝากให้กับเด็กทุกคนนะคะต่อไปนี้ครูจะพยายามนะคะแชร์เทคนิคนะคะต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตภาษาไทยโดยหลักเราจะเน้นคณิตกันแล้วกันนะคะคณิตภาษาไทยอังกฤษนะคะหลักการต่างๆที่ควรจำหรือเทคนิคต่างๆนะคะที่จะช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ย ทำการสอบได้ไวทำข้อสอบได้ไวขึ้นนะคะมาแชร์กับเด็กๆนะคะที่แชร์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้สอนในคาบเรียนนะคะคือการที่เด็กมาเรียนในคาบเรียนมาเรียนที่โรงเรียนครูปุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นการดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเด็กๆจะได้เรียนเนื้อหาได้ทำข้อสอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้เทคนิคแบบนี้กลับไปด้วยนะคะแต่ที่เอามาลงเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้เนี่ยนะคะก็คือว่า เผื่อเด็กๆคนไหนเนี่ยตามในห้องเรียนไม่ทันนะคะหรือว่าไม่ได้มาในคาบเรียนนานๆก็ยังสามารถย้อนมาดูคลิปนะคะได้นะคะวันนี้ครูจะมีเทคนิคนะคะการคูณเลข2หลักนะคะให้เสร็จภายใน10วินาทีนะคะก็คือการคูณเลข2หลักให้ไวนั่นเองนะคะเผื่อบางทีเราเจอข้อสอบเนี่ยนะคะเด็กๆบางคนจะถนัดการคูณแนวตั้งมันจะยาวแล้วใช้เวลานานมากนะคะแต่เราจะมีเทคนิคมาให้กับเด็กๆนะคะเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมีครูจะมีตัวอย่างให้ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะคะเรามาดูค่ะข้อแรกเลยค่ะ12คูณ14นะคะก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นใต้ไว้3เส้นแบบนี้ก่อนเลยนะคะนี่นะคะ3เส้นแบบนี้ นะคะเพราะอะไรเพราะการคูณเลขตั้งแต่2หลักขึ้นไปนะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือจะได้ตั้งแต่ค่าตั้งแต่3หลักขึ้นไปหรือ4หลักขึ้นไปนะคะ3ถึง4หลักขึ้นไปนะคะเรามาดูค่ะ12คูณ14นะคะวิธีการแรกนะคะให้เอาด้านหลังคูณด้านหลังค่ะ2 4 8ใส่ไว้ข้างหลังเลยค่ะด้านหน้าคูณด้านหน้าค่ะ1คูณ1ได้1ใส่ไว้ข้างหน้าค่ะหลังจากนั้นขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานะคะหลังจากนั้นนะคะให้จำไว้เสมอเลยนะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะเรามาดูค่ะใกล้คูณใกล้ก็คือ2คูณ1ได้2ใส่2ไว้ค่ะนะคะ1คูณ4ค่ะ1คูณ4ได้4ใส่4ไว้แล้วเอา2ตัวนี้มาบวกกันค่ะ2บวก4ได้ เท่าไหร่คะ6นะคะก็จะได้คำตอบออกมามาดูข้อต่อไปเลยค่ะนะคะขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะ31คูณ28ขีดเส้นใต้ไว้3เส้นเหมือนเดิมค่ะ1 2 3นะคะเหมือนเดิมค่ะหลังคูณหลังค่ะนะคะ1คูณ8ได้8ใส่ไว้ข้างหลังค่ะนะคะหน้าคูณหน้านะคะหน้าคูณหน้า นะคะ3คูณ2ได้6นะคะเราใส่6ไว้ข้างหน้าก่อนแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะที่ครูปุ้ยให้จำนะคะก็คือนะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะใกล้คูณใกล้ก็คือเอา1คูณ2ค่ะ1คูณ2ได้2ค่ะใส่ไว้ก่อนนะคะเขียนไว้ก่อนนะคะต่อไปค่ะไกลคูณไกล3 8 24ค่ะ เห็นไหมคะ8 3 24เอามาบวกกันค่ะ24บวก2ได้เท่าไหร่คะ26นะคะ24 25 26นะคะเราใส่6ค่ะทด2ให้เอา6มาบวก2อีกทีนึงคำตอบที่จะได้ก็คือ6บวก2ได้8นะคะก็คือ 68 เห็นไหมคะไวไหมคะต่อไปมาดูข้อนี้เลยค่ะนะคะจะเริ่มยากขึ้นนะคะเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานิดนึงขีดเส้นใต้3เส้นเหมือนเดิมค่ะ1 2 3นะคะ เทคนิคต่างๆนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วครูจะให้สำหรับเด็กประถมขึ้นไปนะคะเพราะว่าสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยยังไม่ค่อยมีการจำอะไรนะคะแต่ครูจะให้เป็นคำศัพท์ไปก็แล้วกันนะคะ เรามาเริ่มดูเลยค่ะข้อนี้จะเริ่มยากขึ้นเลยนะคะ25คูณ37นะคะเช่นเดิมค่ะนะคะสูตรเดิมเลยค่ะก็คือหลังคูณหลังค่ะ7 5 35ค่ะนะคะ35ใส่5เขียน3ให้ก่อนนะคะตัวเล็กไว้ข้างบนเส้นแบบนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะยังไม่ใช่ตัวกลางนะคะเพราะมันได้35ยังไงมันก็ต้องทดตัวกลางอยู่แล้วนะคะ7 5 35ใส่5นะคะทด3ไว้ก่อนนะคะขอโทษทีครูปุ้ย โยงเส้นผิดต้องโยงลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆจะงงกันนะคะ ขออนุญาตเติมเลข5หายไปนะคะไม่งั้นเด็กๆจะงงกัน7 5 35ใส่5ทด3นะคะหลังจากนั้นเอาหน้าคูณหน้าค่ะ3 2 6ค่ะนะคะก็ใส่6ไว้ก่อนนะคะ6เป็นของตัวหน้าไว้ก่อนเลยสูตรเดิมค่ะนะคะขออนุญาตเปลี่ยนปากกาเหมือนเดิมค่ะสูตรเดิมค่ะใกล้คูณใกล้ค่ะนะคะ5 3 15เห็นไหมคะเราได้15เห็นไหมคะ ใกล้คูณใกล้ไปแล้วต่อไปไกลคูณไกลค่ะ7 2 14ใส่14ไว้ค่ะเห็นไหมคะ15บวก14เราจะได้เท่ากับ29เห็นไหมคะใส่9นะคะทด2ไว้ข้างบนแบบนี้เห็นไหมคะเราจะมาดูคำตอบกันเลยนะคะข้างหลังตัวเดิมเลยค่ะคูณได้ตัวไหนใส่ตัวนั้นค่ะใส่5เหมือนเดิมค่ะนะคะ9บวก3เท่าไหร่คะ9 12นะคะใส่2ค่ะ ทด1อีกทีนึงนะคะเห็นไหมคะ6บวก2ได้7 8บวกอีก1เป็น9 6 7 8บวกอีก1เป็น9คำตอบที่ได้ก็คือ925เห็นไหมคะไวไหมคะแล้วก็ง่ายด้วยนะคะต่อไปค่ะเรามาดูนะคะขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาเหมือนเดิมค่ะนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆต้องฝึกทำบ่อยๆมันจะได้คล่องนะคะเอา หลังคูณหลังค่ะขอโทษทีลืมขีดเส้นใต้ไว้3เส้นเหมือนเดิม นะคะหลังคูณหลังนะคะ3 2 6ใส่6ไว้ก่อนค่ะ หน้าคูณหน้าค่ะ5 8 40นะคะ5 8 40แต่มันเป็นเลขอะไรคะเลขตัวหน้าใช่ไหมคะเป็นเลขตัวหน้านะคะเด็กๆดูค่ะนะคะเป็นเลขตัวหน้าเราก็จะใส่เลขอะไรไว้คะ ใส่40ไว้ก่อนเลยนะคะตัวหน้าใส่ไว้คู่แบบนี้เลยแบบนี้นะคะเพราะมันเป็นตัวหน้าแล้วมันจะไม่มีต่อแล้วนะคะมันจะไม่มีตัวคูณข้างหน้าอีกแล้วเราก็จะใส่40ไปเลยทีนี้เรามาดูค่ะทริคของเรานะคะเหมือนเดิมค่ะใกล้คูณใกล้นะคะก็คือ2คูณ8 2 8 16ค่ะใส่16ไว้ก่อนนะคะไกลคูณไกล5 3 15นะคะ เรามาดูนะคะ ดูค่ะนะคะ16บวก15นะคะ6บวก5ได้เท่าไหร่คะ11นะคะใส่1ทด 1 เข้าไปนะคะ1บวก1บวกอีก1ก็เป็น3เป็น30นะคะ10 20 30 31นะคะเราใส่1ทด3นะคะทีนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะเห็นไหมคะเราก็จะได้เห็นไหมคะเขียน6เหมือนเดิมค่ะ1ดึงมาเหมือนเดิมค่ะนะคะ3บวก0ได้3ค่ะ4นะคะไม่มีตัวบวกละก็จะได้คำตอบแบบนี้เลยนะคะคำตอบที่ได้คือ 4,316 นะคะเห็นไหมคะเทคนิคดีๆนะคะให้เด็กๆเอาไปจำกันแล้วลองทำกันดูนะคะโอเคค่ะคลิปนี้จบแล้วนะคะครูขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ